Day and night must scramble for a living, feed a wife and children, say his daily prayers, and who has the right as master of the house to have the final word at home?
บทความความตายมีจริงหรือ โดย Winijchai S.Watana จากหนังสืออนุสรณ์ในงานพระราชทานเพลิงศพ พันตำรวจเอกพิเศษสัมพันธ์จันทวรางกูล และฌาปนกิจศพนางอัญชลี จันทวรางกูลณฌาปนสถานกรมตำรวจวัดตรีทศเทพ วันเสาร์ที่7มิถุนายน 2523ตายหรือเกิด เป็นคำที่มนุษย์บัญญัติขึ้นเรียกสภาวธรรมของอินทรีย์สาม เช่นมนุษย์สัตว์หรือพืชณสัมผัสขณะใดขณะหนึ่ง ของสายทานพันธุ์อินทรีย์สาม เมื่อเราพูดถึงการตาย เราก็หมายบัญญัติถึงสภาวธรรมของอินทรีย์สามนั้น ได้เปลี่ยนแปลงมาถึงจุดสลายตัวของมหาภูตรูป คือดินน้ำลมไฟ เมื่อเราพูดถึงการเกิด เราก็หมายบัญญัติถึงมหาภูตรูป ได้เปลี่ยนแปลงมาถึงจุดสังขารขึ้นเป็นอินทรีย์สาม ตายหรือเกิดจึงเป็นสภาวธรรมของมหาภูตรูปที่เคลื่อนไหวและเปลี่ยนแปลง จากโลกทัศน์ของปรัชญาวิทยาศาสตร์ การตายที่เราพูดว่าเป็นความตายนั้น ที่จริงไม่ใช่ มนุษย์ทุกวันนี้มีชื่อทางมนุษยวิทยาว่าโฮโมเซเปียน มนุษย์พันธุ์นี้เพิ่งถือกำเนิด เมื่อจุดจะสิ้นยุคน้ำแข็งที่สี่ ประมาณ 17,000 ปีก่อนคศ.และถูกเรียกว่าออรินยาชีอองแมน ก่อนมนุษย์พันธุ์ออรินยาชีออง โลกเคยมีมนุษย์พันธุ์โฮโมนีแอนเดอร์ทัลเลนซิส ซึ่งก็สืบสายมาจากมนุษย์โฮโมไฮเดเบิร์กเจนซิสซึ่งสูญพันธุ์ไปแล้ว มนุษย์นีแอนเดอร์ทานก็สูญพันธุ์ไปเพราะสู้อาวุธของมนุษย์ออรินยาชีอองเชื้อสายโครมันยองไม่ได้ มนุษย์ออรินยาชีอองเองก็สูญพันธุ์ไปเพราะมนุษย์พันธุ์โซลูทิยอง ในตอนต้นสมัยนีโอลิธิกเมื่อประมาณ 12,000 ปีมานี่เองเพราะอาวุธที่ดีกว่าเช่นเดียวกัน การสูญไปซึ่งพันธุ์ของมนุษย์ สัตว์ พืชพันธุ์ใดพันธุ์หนึ่งนั่นแหละคือความตาย ในทัศนะของปรัชญาวิทยาศาสตร์ เป็นการตายจริงๆเพราะหมดพันธุ์สืบต่อ และก็เช่นกันการเกิดของมนุษย์สัตว์หรือพืชพันธุ์ใหม่พันธุ์ใดพันธุ์หนึ่งนั่นก็เป็นการเกิดจริงๆการมองการเกิดการตาย จากโลกทัศน์ปรัชญาวิทยาศาสตร์ เป็นการมองมนุษย์อย่างเป็นกระแสธารของเผ่าพันธุ์ชีวิตทั้งประวัติศาสตร์ ไม่ได้มองมนุษย์อย่างเป็นภาพนิ่งที่ตัดตอนออกมาจากความเป็นจริงแห่งสายธารพันธุ์ที่เคลื่อนไหลเปลี่ยนแปลงเป็นประวัติศาสตร์ การมองชีวิตเป็นภาพนิ่งและตัดตอนจากประวัติศาสตร์นั้น จะทำให้มองไม่เห็นกฎแห่งกรรมตามนัยยะแห่งพุทธปรัชญาเถรวาทะ อันจะอธิบายกฎแห่งกรรมได้ตรงตามสภาวะธรรมที่เป็นจริงและยอมรับได้ตามการพิสูจน์ด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ถ้าเรามองชีวิตทั้งกระบวนแห่งประวัติศาสตร์ตั้งแต่ประมาณ 10,000 กว่าปีมาแล้ว เราจะไม่เห็นความตายเลย เพราะชีวิตมนุษย์พันธุ์นี้ จะสืบต่อพันธุ์เรื่อยมา ส่งและรับกรรมในอดีตสืบต่อกันมาเรื่อยเป็นประวัติศาสตร์สรรพสิ่งที่เคลื่อนไหลเปลี่ยนแปลง ถ้าเรามองมนุษย์อย่างบัญญัติเป็นชาติชาติ เราก็จะเห็นว่าชาติปางก่อนของเราก็คือพ่อแม่ของเรา และชาติหน้าของเราก็คือลูกของเรานั่นเอง จากโลกทัศน์ของปรัชญาวิทยาศาสตร์ จึงเห็นได้ว่า มนุษย์ไม่มีทางที่จะหลีกหนีเวรกรรมที่มนุษย์ทำไว้ได้เลย ปรัชญาวิทยาศาสตร์ ก็คือพุทธปรัชญาเถรวาทะ ผสมกับทฤษฎีสัมพัทธ์ของไอน์สไตน์นั่นเอง จากการใช้ปรัชญานี้มองชีวิต ท่านจะไม่เห็นการชดใช้กรรม ในแบบที่เอามาเขียนกันเป็นบทละครกรรมสนองกรรม ซึ่งมิได้ทำให้มนุษย์กลัวบาปกลัวกรรมกันอย่างเป็นรูปธรรมจริงๆเลย มันเป็นละครสอนเด็กเท่านั้น จากโลกทัศน์อย่างนี้ ชาติหน้าของเราแต่ละคนจะเป็นอย่างไรก็พอมองเห็นกันอยู่มิใช่หรือ